สำหรับในวันนี้นะคะศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะคะมองว่าหลังจากที่มีความคืบหน้าเรื่องของวัคซีนนะคะแล้วก็ ทั้งในต่างประเทศแล้วก็ในไทยเองเนี่ยทำให้เรามีมุมมองเชิงบวกมากขึ้นค่ะต่อทิศทางเศรษฐกิจในระยะที่เหลือของปีนี้นะคะโดยเรามีการปรับกรอบประมาณการเศรษฐกิจนะคะจากเดิมที่มองไว้ที่ ศูนย์ถึง สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ มาที่ ศูนย์จุดแปดถึง สามเปอร์เซ็นต์ นะคะเพื่อสะท้อนมุมมองดังกล่าวนะคะจริงๆแล้วเนี่ยต้องเรียนว่าถามว่าภาพการท่องเที่ยวเป็นยังไงจริงๆเรายังคงมุมมองระมัดระวังอยู่นะคะโดยมองตัวเลขนักท่องเที่ยวในปีนี้เนี่ยว่าจะทำได้ประมาณสองล้านคนนะคะเนื่องจากว่า ต้องรอ ความคืบหน้าทางเรื่องของการเปิดประเทศในต่างประเทศด้วยแล้ว กว่าที่จะเข้าจังหวะของ High Season ของการท่องเที่ยวเองเนี่ยก็จะเป็นไตรมาสสี่ของปีนะคะอย่างไรก็ตามค่ะสิ่งที่เราปรับประมาณการขึ้นก็คงเป็นเรื่องของ การส่งออกนะคะซึ่งสะท้อนภาพของเศรษฐกิจโลกที่ดีขึ้นนะคะ ในภาพดังกล่าวนั้นเองค่ะก็เลยทำให้โดยรวมๆแล้วเนี่ยเราคิดว่าทิศทางเศรษฐกิจไทยยังยัง น่าจะเป็นโทนที่ดีขึ้นแต่ก็ยังมีความระมัดระวังทีนี้ประเด็นระมัดระวังประเด็นติดตามเนี่ยคงมี สองสาม เรื่องนะคะเรื่องแรกเนี่ยก็คงเป็นเรื่องของ ราคาพลังงานในประเทศที่ปรับเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็คงส่งผลกระทบต่อค่าครองชีพนะคะแล้วก็เรื่องของเงินเฟ้อให้เพิ่มขึ้นนะคะประเด็นที่สองก็คงเป็นเรื่องของการกระจายวัคซีนนะคะว่าจะมาได้เร็วตามแผนการไหมส่วนประเด็นที่สามก็คงเป็นเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐนะคะที่ จะ ดำเนินได้อย่างต่อเนื่องนะคะเพียงใดอีกประเด็นหนึ่งก็คงเป็นเรื่องของภาระหนี้นะคะซึ่งภาระหนี้ที่เราเน้นเนี่ยก็คงเป็นหนี้ที่เข้ามาตรการความช่วยเหลือซึ่งจริงๆเนี่ยแม้ว่าจะผ่านจุดสูงสุดไปแล้วนะคะแต่ว่าก็มีโอกาสที่จะปรับขึ้นได้ในช่วงประมาณเดือนมีนาเมษายนนี้นะคะก็เลยทำให้ยังเป็นประเด็นที่ต้องติดตามต่อค่ะ ในประเด็น Asset Warehousing เนี่ยถ้าเรียนแล้วจริงๆแล้วมองว่าเป็นมาตรการที่ดีนะคะเอ่ออย่างที่เรามองว่าในเรื่องของการแก้ไขระยะหนี้หลังโควิดของประเทศเนี่ยจริงๆเราผ่านช่วงที่แย่ที่สุดมาแล้วเรากำลังเข้าสู่ช่วงเปลี่ยนผ่านซึ่งช่วงเปลี่ยนผ่านเนี่ยมันต้องแยกแยะกลุ่มที่มีปัญหาเอ่อออกมาเป็น top priority ซึ่งแน่นอนว่า sector ท่องเที่ยวเนี่ยเป็น sector หลักแล้วก็เป็นเป็นข่าวดีที่เรามีมาตรการออกมาดูแลเฉพาะทั้งเรื่องของ Asset Warehousing แล้วก็ Soft Loan นะคะเพียงแต่ว่า จุดที่ จะต้องติดตามก็คงเป็นเรื่องของรายละเอียดที่ชัดเจนขึ้นนะคะเพราะว่าจะได้ออกมาในเรื่องของความร่วมมือทั้งจากตัวโรงแรมเองแล้วก็ตัวสถาบันการเงินที่จะเข้าโครงการนะคะว่าจะมากน้อยแค่ไหนแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งคงเป็นเรื่องของ ระยะเวลาการบังคับใช้ค่ะซึ่งถ้าเป็นไปตามไทม์ไลน์ก็คือว่าควรจะออกภายในเดือนสองเดือนนี้หรือภายในเมษายนเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่ามันจะเป็นจังหวะของการ ช่วยเหลือที่ที่เร็วนะคะเพราะว่าจากเดือนเมษาเนี่ยมันจะต้องมีกระบวนการโอนอีกมันก็อาจจะใช้เวลาไปถึงพฤษภาหรือมิถุนายนนะคะในขณะที่ถ้าเกิดมันลากยาวไปกว่านั้นแล้วปรากฏว่าทิศทาง ของธุรกิจท่องเที่ยวหรือวัคซีนหรือการเปิดประเทศมีความชัดเจนขึ้นเนี่ย อาจจะสามารถอาจจะสามารถใช้ soft loan หรือรับความช่วยเหลือจากสถาบันการเงิน ทดแทนได้ดังนั้นเนี่ยถ้าจะให้ได้ประโยชน์ก็คงจะต้องออกมาได้เร็ว
อืม